ง นอนขวางทางพี่เหรอ เห็นไหม ไข่ดาว ไข่ดาวอุตส่าห์เข้าบ้าน ไข่แดงไม่อยากให้เข้าบ้าน ไข่ดาวย่อง มาออกมา ไข่แดงเก่งเกินไปแล้วไหมเรา เนี่ยเพิ่งจะหายนะ หายปุ๊บก็ซ่าปั๊บเลย ดูพี่ไม่กล้ากระดิกเลยเขากลัว ไข่แดงให้ไข่ดาวไปหน่อย ไข่ดาว มีน้ำกินไหม น้ำนั่นกินได้อยู่เอาไว้ให้กิน เก่งเหลือเกินนะเราตัวแค่นี้ มาอยู่ที่หลังแต่จะยึดอำนาจหมดเลย ใจคอจะไม่ให้ใครเขาอยู่ด้วยเลย เป็นซะอย่างเงี้ยแมว เนี่ย อิจฉาริษยากัน มากันคนละทิศละทางแล้วก็ไม่รักกัน